สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีนะคะ การบันทึกคลิป อัดหน้าจอแบบนี้นะคะ โดยการทำไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหนึ่งนะคะ เข้าไปที่ Play Store นะ ของใครเป็น ของใครเป็น iPhone หรือ iOS ก็จะเป็น App Store นะคะเข้าไปเลย พิมพ์นะคะ พิมพ์ว่าแอปบันทึกหน้าจอนะ แอป บันทึก หน้า จอ นี่นะคะ เขาก็จะขึ้นมา ใช้ตัว M ก็ได้ค่ะแอปนี้ แต่ถ้าแนะนำนะเราจะแนะนำแอปนี้ค่ะ บันทึกหน้าจอ แอปนี้จะดีมากนะคะ สามารถเห็นหน้าได้ด้วยนะ อัดหน้าระหว่างถ่ายคลิป เหมาะสำหรับคนเล่นเกมแบบ เล่นเกมไปด้วย แล้วก็ ถ่ายคลิปไปด้วย สามารถถ่ายหน้าได้ด้วยนะ โหลดมาเลยค่ะ กดติดตั้ง โหลดมาแล้วก็เขาก็จะบอกใช่ไหมคะรีวิวให้5นานๆก็ขอบคุณค่ะที่ติดตามกันมาลาปีนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะ เราไม่ได้ใช้แอปนี้ในการ อัดหน้าจอ ลง YouTube เลยนั่นแหละ สวัสดีทุกคนบ๊ายบาย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย